สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ เอ้า หลายมื้อแล้วครับพี่น้องที่บ่ได้อัพความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ครับผมขณะนี้นะครับ ผมได้มาเฮ็ดงานอยู่จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ นี่แหละครับหม่องผมพักก็ได้ ตะกี้ช่วงเกี่ยวข้าวหม่องนี้นะครับ ได้ยินเสียงนกขันดูอยู่ครับ มื้อนี้ก็เลยนำเจ้าดาวรุ่งครับพี่น้อง ออกมาใส่ไว้ต้นโกนี่แหละครับ ขันโยนอยู่บักหลายยกครับพี่น้อง บ่มีนกป่านะครับ ก็เลยสิเอาลงแล้วครับพี่น้องครับ มันก็ค่ำแล้วครับ 5 โมงกว่าแล้ว นี่แหละครับ สภาพตัวตนของเจ้าดาวรุ่งนะครับ ผมเปิดกันป่วยไว้ 2,500 บ่รวมส่งครับพี่น้องครับ แต่ว่ามีผู้ชายท่านหนึ่งมันสนใจมาอยู่ครับ กำลังคุยกันนะครับผม ผมก็เหลือนกต่ออยู่สามต่อแล้วครับพี่น้องตอนนี้นะครับ เหลือเจ้าริว เจ้าล่อ แล้วก็เจ้าดาวรุ่งครับพี่น้อง เจ้าล่อกับเจ้าดาวรุ่งเป็นนกเฮียนเดียวกันครับ มาจากบ้านโดนบม จังหวัดขอนแก่น ได้เชลยหกตัวคือกันครับพี่น้อง เอามาอยู่สารคามนำกันได้ทั้งสามตัวครับ วันเสาร์นี้คันบ่ติดภารกิจนะครับ สิเอาไปต่ออยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งเจ้าดาวรุ่งกับเจ้าล่อนี่ก็เคยไปทำผลงานไว้ ทั้งเจ้าริวใหญ่พุ้นล่ะครับพี่น้อง ทั้งสามตัวนี่ครับ เคยไปทำผลงานไว้อยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นทั้งสามตัวครับ เจ้าล่อได้เชลยสองตัว เจ้าริวกับเจ้าดาวรุ่งได้เชลยผู้ละตัวครับพี่น้อง นี่นะครับ หอพัก มีทุ่งนาคั่นนะครับ อยู่แถวๆหน้า ม.ใหม่ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคาม หม่องที่ผมเคยเรียนเคยศึกษาครับพี่น้อง ตะกี้นี่ก็เลี้ยงอยู่แล้วครับนก แต่ว่าบ่ค่อยได้ไปต่อครับ ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ผมมาหว่างก่อนปีใหม่นี่ โอ้ นกขันหลายเลยพี่น้อง มีนกสามกุกพร้อมครับอยู่นี่ มาตอนนี้มิดซีเรียครับ จักไปไสครับ สงสัยนกสิลงไปถ้ำแล้วครับ มันอยู่ใกล้ซีครับพี่น้อง หม่องไปทางอาศัยถ้ำซีพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิหาทีมงานก่อนครับ หาผู้พาไปก่อน สิไปต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ อยู่บริเวณถ้ำซีครับ ก็นกอยู่บ้านตอนนี้นะครับ ที่อยู่เฮือนผมเลยนี่เหลืออยู่หกตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าสิเมือบ้าน กะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ตอนนี้ให้พ่อดูแลก่อน ส่วนนกต่ออยู่นำผมนี่สามต่อครับพี่น้อง อยู่บ้านก็เหลือแต่นกฝึกครับ เหลือเจ้าดอนบม เจ้าหนองทมครับ นกฝึกสองตัว มันก็มีแต่นกใหม่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็นกมันก็หน้าฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นกก็เข้าพุ่มเข้าหยังแล้วล่ะครับ นกต่อก็บ่ค่อยห้าวปานใดครับ เจ้าดาวรุ่งนี่ก็ขนหล่นนี่ครับพี่น้อง ขนหล่นหลายเส้นแล้วครับ ขนน้อยหล่นแล้ว เจ้าริวใหญ่บ่ต้องถามครับ เต็มกรงครับ ขนหล่นแล้วครับ เหลือเจ้าล่อตัวเดียวครับ พอสิเล่นได้ มื้ออื่นนี่เอาสิเอาติดรถไปนำครับ ไปหม่องทำงานนำอยู่เทศบาล เดี๋ยวขากลับ เลิกแต่เว็นแหน่ก็สิไปหาแวะนำทุ่งนา แล้วสิไปใส่ลองเบิ่งครับ แล้วสิเป็นจั่งใด ครับผม ก็อัพให้พี่น้องได้เห็นแล้วครับ ตอนนี้มาอยู่สารคามครับ มาต่อกึ่งเมืองแล้วครับพี่น้องนะครับ ท่งนากึ่งเมือง มีหอพักนักศึกษานะครับ นี่แหละครับ พันงาไม้แซมก็บ่มีเด้พี่น้อง เอางาแก่ใส่เลยนะครับ แต่ว่าออกซ้อมคอกันแล้วกันครับ เอา จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปครับพี่น้องครับ จั่งใดก็คลิปนี้ขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ